นัดอย่าผิดนัด
เฮ้ยน้อง
ครับ
พี่อยากได้กางเกงฟอกสีซีดๆตัวหนึ่งอะเอาแบบเซอร์เซอร์สุดๆอะมีไหมน้อง
ตัวนี้เลยครับพี่ เซอร์สุดๆ ขาดตรงหัวเข่าด้วย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับ
น้องไม่คิดจะลดให้พี่เลยเหรอฮะ เอาอย่างงี้ เอาแบบแมนๆนะ น้องจะขายให้พี่เท่าไหร่อ่ะก็ว่ามา
นี่เขาจะซื้อกางเกงเขาจะดวลปืนกันวะ
สี่ร้อยเก้าสิบแปด ลดให้บาทหนึ่งแล้วกัน
เอามาให้สองตัว
เฮ้ยพี่ทำไมพวกขาเราก็ซื้อกางเกงโคตรน่ากลัวเลยวะ ใจหายใจคว่ำหมด
ตกใจอะไรนี่ธรรมดายังเพลินๆ
จริงอะ
ถ้าดูพี่ขายแบบฮิปฮอปเคยเห็นไหม ฮิปฮอป
พี่ขายไงอะ
ดูเนี่ยน้อง <coughs> โย ชิปโยชิปชิปแควกแควกแควกชิปโยตาเอ๋ ฟันกู หักอยู่แล้ว
อ๋อ
นัดจ๋า
จ้า
นัดหล่อนัดเท่จ้า
อย่างแกมันในแค่ไก่ของ
โอ้ยฉวยตายแล้วอืมหน้ามืด
มีอะไรจ๊ะ
นัดช่วยอะตอมยกของหน่อยนะ
ได้ครับ
โอ้ยขอบใจนะน่ารักจริงๆเลยนะ
พี่นัทอ๋อพี่นัทพี่นัท ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
มาก็ดีละมาก็ดีละเฝ้าร้านหน่อยเดี๋ยวช่วยอะตอมยกของก่อน
พี่พี่นัทเดี๋ยวดิไปไหนกันเนี่ยพี่นัทนี่พี่คนเนี้ยเขามาหาพี่นัทเขาบอกว่าเขามีข่าวดีมาบอก
ฮะมีการปฏิวัติอีกแล้วเหรอ ตกใจอะไรเนี่ยตกใจนี่พูดถึงปฏิวัติวงการแฟชั่น
พี่นัทพี่คนนี้เขาบอกว่าเขาจะชวนพี่นัทไปทดสอบร้องเพลงที่ผับด้วยนะ
โอ้ จริงเหรอครับพี่
Yes
โอ้คือพี่เนี่ยนะคะ working อยู่แถวผับแถวทองหล่อ แล้วก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองสักนิดนึง My name is Jacqueline
ถามอะไรพี่
ขำเนี่ยนึกถึงอะตอมอะ
ทำไมอะ
ตอนอยู่บ้านนอกชื่ออีต้อม
เหรอ
นี่แจ็คกะลินอยู่บ้านนอกคงชื่อแจ็คกะแล
Shut up
Thank you
and you
Yeah.
คือพอดีเนี่ยนะคะ yesterday เนี่ยพี่ไปดินเนอร์ที่ร้านหมูกระทะที่หนู sing a song อยู่ แล้วทีนี้พี่สนใจในน้ำเสียง อยากให้หนูเนี่ยลองไป test ให้ my boss พี่ฟัง ตามที่อยู่ที่นี่นะจ๊ะ เอานามบัตรของพี่ไป แล้วยังไงเนี่ย call me for confirm อีกครั้งหนึ่งว่าจะไปวันไหนนะ
ครับพี่
เขาว่าอะไรวะ
อ๋อเขาบอกไอ้นัทแต่ขนที่คอแบบ firm เลยโกนออกบ้าง Thank you
You're welcome.
โอ้ยพี่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปแน่นอนครับ
อย่าลืม call me ก่อนนะ
ได้ครับ โอ้โหพี่ไอ้นัท ฉันจะได้เป็นนักร้องที่ผับแล้วเว้ย
แล้วจะไปช่วยอะตอมขนของปะเนี่ย
โอ้ไม่อะซ้อมเพลงดีกว่า
ถูกต้องพี่ไปซ้อมเพลงกันดีกว่า ไปไปไปอะตอม
เฮ้ย ไม่ไปก็ต้องไม่ไปด้วยกัน
เออก็ได้
ไป
อะไรก็
ไปจากที่
เดี๋ยวเอาของในกล่องเนี่ยนะวางเรียงบนนี้ให้เต็มนะเสร็จแล้วก็เอาของในกล่องเนี้ยเนี่ยมาวางที่ชั้นนี้ด้วย แล้วกล่องขนมเนี่ยพอวางเสร็จเรียบร้อยเลยอย่าเพิ่งทิ้งกล่องนะแล้วก็น้ำอัดลมเนี่ยเอาไปวางเรียงในตู้เย็นให้เรียบร้อยพอเต็มเรียบร้อยถ้าหากมันเหลืออีกก็เอาไปไว้ที่หลังร้านก่อนเดี๋ยวฉันจะไปจัดที่หลังร้านสำหรับให้แกวางของที่เหลือ เข้าใจไหมที่พูดเนี่ย
ขออีกทีครับลุง
เออได้เฮ้ย แล้วทำไมเพลงของเสกโลโซแกจำได้ทุกเพลงวะ
ก็เพลงพี่เขาเพราะดีครับ
เอองั้นไม่ต้องพูดมากแล้วนี่ทำให้เสร็จเดี๋ยวจะเข้ามาดู
สมชาย สบายไหมลูก
ถามจริงๆแต่แม่คุณ ไม่คิดจะเข้าไปช่วยผัวจัดของในร้านมากเลยหรือไงจ๊ะจะนั่งเฉยอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อฉันนั่งเฉยที่ไหนฉันลูบหลังให้สมชายอยู่ โทรศัพท์มาน่ะรับสิ
รับทำไมมันเดินเองไม่เป็นนะ โอ้โห ฮัลโหล พี่เล็กเหรอสบายดีครับพี่ แล้วพี่เป็นไงครับ <laughs> กลับบ้านไปหรือเปล่าพี่ โอ้ยได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวผมเป็นคนไปเอานะครับพี่ ครับครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ แน่ พรุ่งนี้ช่วยแวะไปบ้านพี่เล็กหน่อยนะไปเอากุนเชียงกับหมูแผ่นมาด้วยพี่เล็กซื้อมาฝากจากนครปฐม
ทำไมไม่ไปเอาเองมาใช้ฉันทำไมบอกแล้วไงว่าไม่ว่าฉันตรวจการบ้านนักเรียนอยู่
เดี๋ยวผมไปเอาเองก็ได้ครับลุง
เฮ้ย
โอ้โห เน่เน่เอ็งเป็นเสกโลโซหรือเป็นยิ่งยงยอดบัวงามวะ
มันลูกผสม โอ้โห เดี๋ยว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 ถามหน่อยเถอะวะ แกไปบ้านญาติฉันที่ท่าพระถูกเหรอวะ
โอ้ยสบายลุง
เออ
แต่ท่าพระนี่จังหวัดอะไรครับ
ยูฮู แหมโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าคนงกๆอย่างพี่นัทเนี่ยจะซื้อปลาเก๋ามาทำกับข้าวได้ด้วย
ไม่ได้ซื้อไปจีบแม่ค้าในตลาดแล้วเขาให้มา
โอ้ เหนือชั้นมาก เฮ้ยสมแล้วที่ได้ขนานนามว่าเป็นชัยยามิตรชัยโอ้บวกกุ้งสุธิราช แต่รวมกันหน้าปลาร้าประหลาดผมจะไปตลาดพี่จะเอาอะไรไหม
ไม่เอาเพราะข้าวที่ซื้อมาเนี่ยสามเดือนก็กินไม่หมด
โอ้โหใจคอจะกินวันละเม็ดแต่ว่าอิ่มตายหรอกพี่ <laughs> งกอมตะนิรันดร์กาลเลย
นี่ความจริงอ่ะฉันก็ยังไม่ได้ไปร้องเพลงในผับเลยนะเว้ยแกทำอาหารธรรมดาธรรมดาเลี้ยงฉันก็ได้เนี่ย
แหมพี่นัทพี่จะได้ไปร้องเพลงในผับทั้งทีอ่ะจะทำอาหารธรรมดาธรรมดาเลี้ยงพี่ได้ไงนี่พี่ไม่ใช่ประกิตนะจะได้กินอาหารหมา
ใครบอกอาหารหมาไม่ดีอาหารหมากินแล้วดีจะตายคนก็สวย <laughs> อีตาบ้า ใช่
สวัสดีครับแม่ โอ้โหกำลังสิกินเลยครับแล้วแม่กินข้าวแล้วไป อืมครับครับครับนี่แม่แม่โทรมาเมื่อนี้นะผมมีข่าวดีสิบอกพอดีเลย เฮ้ยไม่ได้แต่งงานกับไอ้นัท แม่ตลกแล้วนี่ตลกแล้วนี่อืมนี่แม่คืออย่างนี้เด้อมืออื่นนี่ฮันเขาสิผมเนี่ย ไปเทสเสียงร้องเพลงได้พับ อืมคันผมได้งานนี่นี่ความฝันที่แม่อยากได้บ้านนี่ก็เป็นจริงแล้ว <laughs> อีหลีตัว อืมครับ นี่ผมผมอยากให้แม่ช่วยอวยพรให้ผมนะ ครับ ครับครับขอบคุณครับแม่ครับ <laughs> สวัสดีครับ
อ้าวว่าไงจ๊ะหนุ่มๆอุ้ยมันรู้ว่าหิวกับข้าวเต็มโต๊ะเลยยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะน้องๆ
โอ้โหโอ้โหไม่อยากมีพี่ดำอย่างนี้หรอก
อุ้ยอุ้ยดูมันอำพี่
เอาเถียงเขาสิ
เถียงอะไรเรื่องจริง
พี่นัทได้ข่าวว่าพี่นัทอาจจะได้ไปร้องเพลงที่ผับเหรอ หวานขอให้ที่ผับเขาเลือกพี่นัทนะ ไอ้ไม่แน่พี่นัทอาจจะได้ออกเทปกลายเป็นนักร้องดังไปเลยก็ได้ อย่างเงี้ยหวานต้องขอลายเซ็นพี่นัทล่วงหน้าแล้วสิ
หวานนี่ก็พูดเกินไปนี่พี่แค่ร้องเพลงในผับเองไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายว่าแต่จะให้เซ็นตรงไหนจ้า
นี่นี่ออกออก
เฮ้ยแหม
วันนี้ใครอวยพรพี่นัทดีนะผมให้กินฟรีเลย
โอ้ยเจ้าพระคุณเอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเจ้านี่ โอ้เจ้านี่ไม่มี ขอให้นะเทมได้ร้องเพลงที่ปรับตัว
พอแล้ว
กินได้แล้วใช่ป่ะ
อ่าเชิญครับ
อันน่ะอันน่ะ อยาก
เฮ้ย นี่มาทำอะไรเยอะแยะเนี่ยฉันมา test เสียงนะไม่ใช่บ้านไฟไหม้
อะตอมก็มาให้กำลังใจนัดไงจ๊ะ
ใช่ปากิก็มาให้กำลังใจพี่นัทเลยค่ะ
ชักชิกก็มาให้กำลังใจกับพี่นัทไงนะจ๊ะ
นัทก็มาให้กำลังใจพี่นัทไงฮะ
ไอ้บ้า
แหมพี่คนมาให้กำลังใจเยอะๆมันก็ดีนะพี่จะได้ฮึกเหิมฮึกเหิมไง
ใช่แล้วโดยเฉพาะพวกเราไม่ได้มามือเปล่าเอาเสียงเพลงมาฝากน้องนัทด้วยปลักกิโช
อ้าวศึกบางละจันจำให้มันพี่น้องชาติไทยเกียรติไว้แต่ชนชาติไทย
เฮ้ย ฉันมา test เสียงไม่ได้มาลบกับพม่า
นี่นัท อะตอมว่านะนัทต้องได้แน่ๆเลยอ่ะเพราะคนอื่นอ่ะร้องสู้นัทไม่ได้เลย
ขอบใจจ้าอะตอมพูดอย่างเงี้ยค่อยอุ่นใจหน่อย
นั่นน่ะสิ
โอ้โห พอแล้ว
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยายแจ็คแล้วพายายแจ็คกระเดียมมาด้วยวะ
นี่ไงครับบอสนิดหน่อยที่น้องแจ็คกรีน introduce ว่าน้องนัทเนี่ย singing ได้ perfect มากๆ
เอ่อ ฟันหล่อแบบนี้จะร้องเพลงเพราะได้ยังไง Impossible
ไม่ไม่ใช่คนนี้ครับ คนนี้
โอเค งั้น you prepare for your show ได้เลยนะ right now อืม Prepare
อ่ะฮะ
เฮ้ย มา test เสียงคนนี้ถึงขนาดต้องทำ repair เลยเหรอ กลับไปเถอะไปกลับ
พี่ นี่คือ พี่เขาหมายว่า prepare เนี่ยแปลว่าเตรียมตัวนะเขาบอกให้พี่นัทเนี่ยเตรียมตัว
ครับพี่ผมพร้อมนะครับ เดี๋ยวสิเนื้อเพลงเนื้อเพลง
ได้ดิ เนื้อเพลงหายอีกด้านหนึ่ง ขำๆกันขำๆ
You พวก auto people เนี่ย many many พวกคนเหล่านี้เขามากันทำไมนะ I don't understand นะไม่เข้าใจนะ
คืออย่างนี้ครับ He and she and me come to cheer หล่อน
บอส
เออ him
โอเค start start start
ทางนี้
ลงไปลงไป